สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ สถานที่อนุรักษ์ปลาแห่งหนึ่งของ บ้านศาลาเมืองน้อย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่นี่มีปลาเยอะมากนะครับ จะเป็นแม่น้ำ ใสเล็กๆนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแต่ว่าเขากำลังทำนา เขาก็เลยเอา น้ำส่วนหนึ่งเข้านา น้ำก็เลย ประมาณนี้นะครับ น้ำเหลือน้อยนะครับ แต่ปลาเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งน้ำก็น่าจะน้อยเหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะน้อยกว่านี้อีก แต่ปลาเยอะมากนะครับ ผมมาดูปลาแบบ ใกล้ๆเลย เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงปลาต่อ
ล่าจ้ะ
อืม
ล่า
Karen Karen. Yeah, อินเตอร์ไลเมนะก็อะไรไปจริง
โอ้ยโอ้ย อาหารปลาเนี่ยโอ้แบบนี้เนี่ย
อืม
ลาเราลูกป่วยจานเนาะ
嗯，
นี่
七七七。